สี่สี่แมปปะ
มามา
อะไรวะ
กี่แมปเนี่ยเหี้ย
สามแมปไง
อะไรมันตะลุฮุก
โอ้ มาถึง
อืมอืมอืม
เฮ้ยไอ้ไอ้เตอร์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 
อืมอืมอืม จระเข้อะโอ้ย
พวกมึงใจเย็นพวกมึงใจเย็นตรงเนี้ยพวกมึงใจเย็นไอ้สัตว์พวกมึงใจเย็น
เออ มึงมานี่เลย มาตะลุฮุกมาตะลุฮุก กูหลบกูหลบก่อนละเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็ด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 
โอ้ยเออเออระวังระวังลมพัดระวังลมพัด เอ้ยเอ้ยเออไม่นะอาหารเช้าซีเรียล
อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อึ๊บ ไปขึ้นขึ้นสิลูกขึ้นสิลูกเออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนเนียน มึงเนียนเหรอมึงเนียนเหรอมึงเนียนเหรอ
กรึบ กรึบ กูกรึบแล้วไอ้สัตว์
โอ้ยชิบหายชิบหายชิบหาย
โอ้ยไรเดอร์คิกใส่กู
อะไร อะไรเตอร์
อะไรเต้อะไรเต้
ไป
ไปคุยกับรุ่น
ไปแล้วจ้า ไปดิปีนดิ ปีนดิแมวแมวเหมียวปีน โอ้โหกูเห็นใครอยู่ข้างบน
<laughs>
เฮียนี่อีกแล้ว กูจ๋าวะ ไอ้เฮียนี่ไม่เสียอยู่ข้างบน ไม่นะ ไม่นะไม่เราจมน้ำ
ไอ้เหี้ยมันขึ้นยากจังวะ
ไอ้สี่มึงสู้ก่อนดิที่กูเห็นแม่งปีนไปก่อนเลยแต่เขาเหี้ยเลย
อึ๊บ
ไอ้เหี้ยเป็นเป็ดแต่มึงกลัวน้ำเลยนะ
มันควรเป็นกูดิว่าไม่ใช่มึงไอ้เหี้ย ฮึบ
เออ
ฮึบ ฮึบ ฮึบ
เอ้ย เรียบร้อยวะยี่
อ้าวไอ้เต้ตายก่อน
ไม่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 สิบไปก่อน
ตายก่อนอ๋อ
สิบมันล่วงไปก่อน
แม่งเอ้ย
สิบแม่งขี้โกง
ไม่กูไม่ได้ขี้โกงกูสู้แล้ว
อืม
กูพูดแล้ว
โอ้ย จระเข้จระเข้ช่วยจระเข้เร็ว
กูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว
เออ
อึ๊บอุ้ยไอ้เหี้ยต่อยตูดก
นี่ทำไมกูได้ยินเสียงคน เยอะจังวะ
ู
เราจะมาจุ๊บกูเหรอจะมาจุ๊บจะมาจุ๊บกูเหรอไอ้เต้ตีนตีนเลยเต้
อึ๊บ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 สิบไม่ต้องมาจับกูไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
ยูนิคอร์นยูนิคอร์น เอ้ยไม่ไม่ไม่ เอ้ยเหมียวเอาเหมียวจับไว้เหมียวจับไว้ น้องเหมียวพยายามเข้า ไป ไป ไปอีกพยายามเข้าฮึบ ฮึบ
ฮึบ เอาฮึบ เอาฮึบ เอาฮึบ
มันปีนยังไงวะ
เอาฮึบ เอาฮึบ
กดต้องกด W ด้วยนะ นั่นแหละ
ขึ้นมาทำไม อืมขึ้นมาทำไม ล่วงไปเลย ไอ้เหี้ยนี่ก็ปีนอย่างเดียวเลย
ไม่ชอบด่านนี้เลยไอ้เหี้ย
เอ้ย เอากูไปไหนแล้ว ปล่อยกู ปล่อยกู กูดิ้นละ เดี๋ยวตัวกูน่ารักวะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
อะไรโอ้ย โอ้
มึงลงไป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 เอ
ไม
อ่
เออเบลอ
นี่นี่นะนี่ต่อยต่อยแม่งเลยอื้ออื้อ
ต่อยกันเลยละต่อยกันเลยละ
ไอเตอร์ตายไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยแม่งไหลลงไปก่อนไอ้สัส
แม่งเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย แล้วมันโนเนียอะไรกันตรงนี้เนี่ย
อย่าอย่ามายุ่งกับกูอย่ามายุ่งกับกูอย่ามายุ่งกับกู อย่ามายุ่งกับกู
เฮ้ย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 ไม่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 
ฮึบอะฮึบ อะฮึบ
สีบเราต้องรักกันนะ เฮ้ยมึงจะทำอะไรเพื่อนกู มานี่เลย โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไม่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  ไม่เออกูเตะ ไม่น่าไปช่วยจระเข้เลยแต่เด้ โอ้ยแต่ด่านนี้มันน่าเบื่อตรงนี้เนาะ
เออมันน่าเบื่อตรงที่มันต้องปีนขึ้นกันไปเนี่ย
ใช่ด่านนี้มันน่าเบื่อตรงที่พวกมึงต้องมาแย่งชิง
ใช่
King King of the Hill กันเนี่ย
อ่าเรียบร้อย
ใครมันกินคนไฟลุกไว้เหี้ย
เรียบร้อย อุ้ยเอา เอาวะ โกดักจะพัฒนา <laughs> จะพัฒนาร่างแล้ววะ โอ้ย Rider Kick ใส่ไปหนึ่งที เอา โอ้ย
ทำอะไรกันอ่ะ หึ
เนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยพอใครขึ้นปีนได้แม่งก็ชนะไอ้เหี้ยขี้โกงไอ้เหี้ยกูไม่ชอบเล่นด่านเหี้ยเนี่ย
เนี่ยเออ ไม่
พวกทำอะไรกันอ่ะ
ไม่มีไหวพริบส้นตีนอะไรเลยเหี้ยนอกจากปีนขึ้นไปได้ไอ้สัส
ปล่อยพริบแกปล่อยให้มึงปล่อยให้พวกมึงตีกันเองไอ้เหี้ย
แม่งเอ้ยไอ้เหี้ย
แซบนี่มันจะตามองแววเกินไป
ด่านแม่งโง่ชิบหาย
อุ้ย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 อาวุธสุดเทพไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
มึงจะเอาดีกันเกินไปแล้วจอดจอดจอด โอ้ย
อ่ะโอ้ย
โอ้ยแล้วพวกมึงมาลุมต่อยกูอะไรกันเนี่ย
เอาไปก่อนเอาไปก่อนสิเอาไปก่อนเออมึงลงไปลงไปกับกู
โอ้โหแล้วกูมาไกลด้วย โอ้โห เลยขวา แล้วถ้าใครไหลไป บอดไปแล้ว สิมึงเห็นทางขวาไหมน่ะ
ไม่เห็นไม่
ทางขวามึงอะเล่นมัน ต่อยมันซิปมันมาแล้วโอ้โห
อะไรเตอร์
เฮ้ยเฮ้ย
สิบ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 ต่อยเตอร์แล้ว
อุ้ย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 หลบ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 
เต้เต้มันยิงมันอยู่ฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนึง
บ๊ายบาย
เต้นะมันปีนขึ้นไปแล้วเต้เอ้ยมันอยู่ฝั่งนี้มันอยู่ฝั่งนี้กันเออยิงปิ้ว
บ๊ายบาย
เต้ยิงเต้กด F F ปีนปีนเร็ว
ฮึบ ฮึบเอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยอาจจะเอาวุธมาอีกได้ไอ้สัสเนี่ย
ไอ้เหี้ยอย่างเหี้ยเลยสัส
ไอ้กด F กด F ทิ้งอาวุธเพื่อนมึงใช้ไม่ได้แล้วตอนเนี้ย ไม่งั้นปีนไม่ได้แล้วเว้ย
กดอะไรวะ กูใช้จอยอ่ะ
F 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 F
กูใช้จอย
โอ้โหใช้จอยไม่รู้ละ
โอ้ไม่รู้อ่ะ เรียบร้อย
แล้วนี่ใครอยู่บนข้างบนอ่ะ
ไอ้สิบไง <laughs> เรียบร้อย
อ๋อ
ไอ้เหี้ย เกมแม่งไม่เกมแม่งไม่มีวันจบเร็วเลยสัตว์โอ้ย สี มึง
ไปละ
ไม่ไม่ไม่โอ้
ตีไป
สิบสิบโอ้
หมา
โอ้
ถูกจะเป็น
โอ้ยโอ้อะ
โอ
ไล่ลาวเลยเรียบร้อย้ไหลหมด
ย
โอ้
ถ้าไหลตรงนี้แม่งไม่มีวันรอดแน่ๆไอ้สัสเนี่ย
แล้วแม่งพากูหมุนแบบเต็มที่เลยไอ้เหี้ย
โอ้โห อาวุธ
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีมีคนเนียนว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีบอทเนียนว่ะ
อาวุธเสียงเพลงว่ะ แมวสไลเดอร์
สิบวิไปโชว์แมทเออ
ไปแล้ว
สิบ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 ไปยิงอีกตัวนึงเลยมันมันมันไม่ปีนเว้ยบอทอ่ะ
อีกตัวเป็นเอเคอยู่ สิบมันเสียเวลาจะไปตีบอลเออ
สิบไหนมันยิง
ช็อต
สิบจับโยนไอ้
อ่า
เอาเรียบร้อย เรายังได้อยู่ยังได้อยู่
ไอ้สิบปีนเลยปีนปีนปีนตรงนี้ปีน
ตูดน่ารักจังตูด
ตกไปละมันปีนไม่ได้ไอ้บอทอะ
โอ้
โอ้ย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 ใจเย็นใจเย็น โอ้ยกูหลับเลยเหี้ย เฮ้ยตรงนี้ไม่เอาตรงนี้ไม่เอาตรงนี้ไม่เอา ใครมันกินคนไฟบิน
โอ้ยไม่ใช่กูเต้ไม่ใช่กู
อุ้ยโทษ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  อุ้ยไอ้เหี้ยบอท
โอ้เตอร์มึงเกือบส่งกูลงไปแล้วอ่ะลงส่งลงไปแล้ว
ฮึบ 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 ฮึบ
โอ้ยมันดึงระเบิดมันดึงระเบิด
มึงยืนทำอะไรตรงนี้เนี่ย
เตอร์อะไรเตอร์อืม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 
โอ้ย
อืม อะ
อะไรสิบอะไรสิบอะไรสิบ
ไม่ไม่ไม่ ใครหยิบใครหยิบอืม
กูจะหยิบกูจะหยิบกูจะหยิบ
อืม
ทะเลาะกันเก่งจิ๋หายไอ้สัตว์
เอา
เอา อืมไอ้เหี้ย
ไปสิบไปสิบไปสิบไอ้เหี้ยสิบไปสิบไปสิบ
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
อือไอ้เหี้ยดับหลับกู ไอ้สิบไปไอ้เหี้ยสิบไปสิบ
กูอยู่แล้วกูไปแล้ว
เหี้ย
เอ้กูเห็นคนอยู่ข้างบนด้วยแหละ
อืม
ขึ้นมาทำไมขึ้นมาทำไม
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูบอกไม่ทันไอ้สัตว์ เมฆมึงต้องชนะเต้แล้ว
เต้อยู่ไหนวะ
เฮ้ยยัง เต้อยู่หางเสือ
เรียบร้อย
เออเอออึ๊บอึ๊บอึ๊บ
หางเสือไหนวะ
ไม่มันไปไหนไม่ได้อยู่แล้ว
เต้แล้วมึง
อะไร
อยู่ไหนเนี่ย เด็กเหี้ยดิ
ไอ้เต้กดกล่องเหรอ
ไปแล้วเบลอ สัตว์เอ้ยโอ้ย
โอ้โห ไม่มีเกิดอะไรไม่ติด
เดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยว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 กลับมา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 
โอ้ย เต็มอย่านะไม่ อย่าไม่เต้ อย่าไม่เต้
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไม่
เหี้ยโคตรเหี้ยเลยสัตว์โยนแล้วลงไปใต้ท้องเรือไอ้สัตว์
โอ้ย หายแล้ว เฮ้ย
กูดัดตีตีกับแมวม่วงไว้อะ
ไอ้เบ้แม่งปีนอีกไอ้สัตว์
โอ้ลูกลูก
เนี่ยบน บนแต่คนอื่นเนี่ย
เอาไอ้เหี้ยก็มึงบอกเองอะ
เออ
ก็กูตู้แล้วกูต่อยไอ้ เตอร์ตายไปแล้วไง
กูฆ่าแม่งสองตัวเลย
กูกูขับไอ้เหี้ยเตะกำลังจะขึ้นมากูเห็นบัตรใส่เลย
อย่างเหี้ย
ลงไปนอน
ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
อะไรอะไร
เออเรียบร้อยหลับ ไอ้ซี
อ้าว
ไป
กูหลับอยู่ในห้องนะเว้ยสิกูหลับอยู่ในห้องนะเว้ย
หลับด้วย ไปถึงไปถึงไอ้สิบปีนไอ้สิบปีนไอ้สิบปีนเอาเรียบร้อยเรียบร้อย
อ้าว
ไอ้สิบชนะแล้ว
รอเห็นบัตรเลยรอเห็นบัตรเลย
ร้อยบัตรสิบร้อยให้บัตรร้อยให้บัตรเอา ไอ้เหี้ยสิบไปก่อน
เย้เย้เย้
เอ้ย อ้าวอ้าวเมฆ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 
เอาสิไอเด็กเหี้ยติไม่ก่อไว้อยู่
เอาเหี้ยสิบ
ไอ้สัตว์นี่ สมกันแล้วที่เป็นเป็ดจริงๆ เสียงมันยืนอยู่เฉยๆแล้วมึงอะ ไม่ยอมใครเตะกูวะ ไอ้เต้ไอ้เด็กเหี้ยดิ
โอ้ยเหี้ยเตะเอาทำ
ไปละไปละกูไปละ
เออ
ไปไปเหี้ย
มีอีกแบบนึงประเดี๋ยวเหี้ยเหี้ยอะไรนะมีอีกแบบนึงเนี่ย
เออไม่มีแล้วน่าจะไม่มีแล้ว
โอ้ย
เหนื่อยชิบหาย
โอ้ย
เกมเหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ย